ระบบ Water Reuse ของ M-TECH นะครับคือการนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งนะครับเรามีการออกแบบนะครับน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราติดตั้งตัวถังบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วน้ำเสียที่เราบำบัดแล้วเนี่ยจากที่เราจะปล่อยทิ้งนะครับโดยที่ไม่มีค่านะครับไม่มีประโยชน์เรายังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งโดยที่นะครับเราใส่ตัวกรองระบบเทคโนโลยีฟิลเตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ดึงน้ำส่วนนี้ครับกลับมาใช้ใหม่นะครับผมมันจะทำให้โรงงานเนี่ยช่วยลดต้นทุนนะครับแล้วก็ประหยัดเรื่องค่าน้ำประปานะครับแค่เราเพิ่มส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องการ refill เข้าไปนะครับอันนี้ในระยะยาวเนี่ยจะทำให้คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับแล้วก็น้ำเสียนะครับรอบโรงงานหรือว่าผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะไม่มีเพราะว่าปริมาณน้ำเสียของเราเนี่ยจะปล่อยออกจากโรงงานเนี่ยน้อยมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบที่เราได้ออกแบบแล้วก็เราได้ดีไซน์ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นระบบที่ทางเรามีความภูมิใจที่จะนำเสนอเป็นระบบที่ทาง M-TECH ของเราออกแบบนะครับให้เหมาะสมกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับในประเทศไทยนะครับผมซึ่งปริมาณน้ำเสียที่มานะครับยิ่งมีปริมาณเยอะนะครับหรือระบบยิ่งใหญ่นะครับ fixed cost หรือว่า cost ที่จะลงทุนเนี่ยมันก็จะน้อยลงอันนี้เป็นสิ่งเราอยากจะให้ทางโรงงานนะครับตระหนักถึงตัวระบบ Water Reuse หรือว่าการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่นะครับมันจะช่วยลดผลกระทบแล้วก็การติดต่อนะครับหรือว่าเรื่องการฟ้องร้องก็จะลดลงทางหน่วยงานราชการที่เข้ามาตรวจสอบหรือว่าเข้ามาตรวจคุณภาพน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าคุณภาพน้ำที่เรา reuse ผ่านมาเนี่ยมันเป็นน้ำใสนะครับที่ผ่านการกรองหรือว่าผ่านการตรวจคุณภาพน้ำที่ได้มาตรฐานถูกต้องแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ดียิ่งขึ้นครับผม